สวัสดีครับ นำสาระดีๆมาฝากแล้วครับ กับณัฐชาฟาร์มนะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟ สวนอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เข้าหน้าฝนมาแล้วนะครับ ฝนตกมาสองสามวันแล้วครับ สิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนเลย ในหน้าฝนนะครับ หลังจากเรา ไว้หญ้าแล้วก็คุมโคน นั่นก็คือเคลียร์โคนนะครับ ช่วงนี้ผมตัดไม่ไหวนะครับ เพราะว่าผมมีแปลงใหม่ที่ต้องดูแล เดินระบบแปลงใหม่อยู่ก็เลยว่าฉีดยาไปแล้วครับ ตัดแล้วครับ เดี๋ยววันนี้มาเอา คราด กวาดใบที่ตัดออกนะครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ย ทุเรียนสองปีนะครับ ประมาณสองปีถ้วนๆครับ ด่วนเลยนะครับ ก่อนที่เขาจะมีเน่าคอดิน อันนี้ผมก็มีความไม่สบายใจเหมือนกันนะที่โคน ไม่สบายใจยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู เขามีสีแดงๆ แต่ผมก็หยิกดูนะ หยิกดูเขาก็มีเนื้ออยู่ โอเค มีเนื้ออยู่ครับ มีเนื้ออยู่ บางทีถ้าสีเขาเป็นกระดำกระด่างหรือว่า เปลือกเป็นแดงๆนี่ก็อันตรายเนาะ ไอ้ไฟทอปเทล่ากับ ฟิวซาเรียม แต่นี่ยังปลอดภัยอยู่ครับ ปลอดภัยอยู่ ทุเรียนสองปีนะครับ ประมาณ กำไม่กำไม่มิดแล้วครับ โดยเฉพาะ ทุเรียนต้นคู่เหมือนของผมนะครับ ของผมปลูกต้นคู่ เช็คนะครับ ผมเช็คเช็ควางจากสวนใหม่ผมก็ ดูแลสวนเก่า เช็คตลอดครับ ที่เป็นกระด่างกระด่างนี้ ถ้าหยิกแล้วไม่เห็นเนื้อ หรือว่าเป็น ผิวแดงๆ ต้องผมเอานิ้ว หยิกดูครับ สูงนะครับตัวนี้สูง สูงใหญ่ครับสองปีถ้วนครับ รีบด่วนเลยนะครับสำหรับ ท่านที่ยังไม่ เคลียร์โคนแล้วก็แต่งกิ่ง อันนี้แต่งไปแล้วนะครับ ตรงโล่งนะครับ โดยเฉพาะทุเรียนต้นคู่แบบของผมนะครับ ตรงโล่งเลย ถ้าช้าประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี้ก็จะเริ่มมีราน้ำค้างกินใบแล้วนะครับ เป็นสาระสั้นๆนะครับวันนี้ มีเวลาผมจะอัพคลิปให้อีกทีนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ